สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้กลุ่มโคราชเพื่อโคราชนะครับ เรามารณรงค์ นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนเมืองโคราช เทศบาลนครนครราชสีมาครับ ที่ สวนน้ำบุงตาหลัวครับ วันนี้เราจะเห็นว่า คนโคราชนะครับ นิยมออกกำลังกายมากขึ้นทีเดียว เพราะว่าเรามี พื้นที่ที่เหมาะสมในการออกกำลังกาย แต่เพื่อนๆครับ วันนี้ถ้าเรามีโอกาสนะครับ พื้นที่สีเขียวที่เรามีอยู่อย่างจำกัดตัวนี้นะครับ คนมาใช้บริการค่อนข้างมาก จะดีไหมครับ ถ้าเทศบาลนครเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวนะครับ มีพื้นที่ออกกำลังกายมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ นั่นคือหนึ่งในนโยบายของกลุ่มโคราชเพื่อโคราชครับ วันนี้นอกจากเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ วันนี้นโยบายที่สำคัญสำคัญ เราเราคิดว่าสำคัญไม่แพ้กับนโยบายโครงสร้างพื้นฐาน คือ การที่ต้องมีธรรมาภิบาลนะครับ กลุ่มโคราชใช้นโยบายการเมืองสีขาว เทศบาลโปร่งใสไร้เงินทอนนะครับ วันนี้ งบประมาณปีละพันกว่าล้านสี่ปีห้าหกพันล้านเนี่ยถ้าไม่มีการทุจริต งบประมาณตรงนี้จะไปสู่พี่น้องประชาชนได้มากที่สุดครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเป็นปัญหาสำคัญของคนไทยและคนโคราชคือปัญหาเศรษฐกิจ วันนี้คนโคราชเพื่อโคราชเรามีนโยบายเรื่องเศรษฐกิจ เราจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เศรษฐกิจสำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจพื้นฐานของคนโคราช คือคนตัวเล็กตัวน้อย วันนี้เราต้องมีโอกาสมีความเท่าเทียมนะครับลดช่องว่างทางเศรษฐกิจโดยให้โอกาสเขานะครับ ที่มีพื้นที่ค้าขายมากขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เงินหมุนเวียนในโคราชมากขึ้นครับ คงจะมีนโยบายนำเสนอต่อพี่น้องต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมและกลุ่มโคราชเพื่อโคราชร่วมผลักดันโครงการรถไฟฟ้ารางเบา เรามาตอบโจทย์เรื่องระบบสาธารณะนะครับ การสัญจรไปมา ห้าหก ปีข้างหน้า ไม่ไม่ว่ารัฐบาลจะปรับลดงบประมาณลงไปบ้างนะครับ แต่คิดว่าวันนี้ จะมาช่วยการแก้ไขปัญหาจราจร การสร้างย่านเศรษฐกิจใหม่ในเขตเมืองชั้นในนะครับ รถไฟฟ้ารางเบาหรือ แอล อาร์ ที ที่ผมมีส่วนร่วมในในอดีต วันนี้เราจะผลักดันให้เกิดขึ้นจริง ไม่ช้าไม่นานครับ และอีกอันหนึ่งนะครับ ผมว่า โคราชเรามีประวัติศาสตร์สามร้อยกว่าปี ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะครับ สร้างเมืองมาให้ช่างฝรั่งเศสมาเนี่ยสามร้อยกว่าปีครับ มีคูเมืองที่ สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย แต่ขาดการดูแล หนึ่งในนโยบายที่สำคัญจะพลิกฟื้นนะครับ วันนี้ขอนำเสนอคือการพัฒนาคูเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ วันนี้จะแบ่งมีทั้งทางเดิน คูเมืองใสในหกเดือนนะครับ วันนี้เราทำได้เรามีที่ปรึกษาเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม นั่นคือสิ่งที่ กลุ่มโคราชเพื่อโคราชได้เตรียมพร้อมนโยบายที่นำเสนอในการเปลี่ยนเมืองนะครับ เพื่อเพิ่มเศรษฐกิจนะครับ ที่สำคัญวันนี้เราต้องกล้าคิดใหม่คิดใหญ่ด้วยนะครับ ไม่เกินความสามารถเรา ถ้าเราสามารถเชื่อมคูเมืองได้ นะครับคนมาไหว้คุณย่าโมวันนี้ใช้เวลาอยู่ย่าโมประมาณสิบนาทีแต่ถ้าเราเชื่อมคูเมืองได้นะครับและเกิดสัญจรทางน้ำเราสร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างแหล่งเศรษฐกิจวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับมีกิจกรรมทางน้ำนะครับ มีเรือมีตลาดน้ำและอื่นๆที่จะตามมาจากนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจของกลุ่มโคราชเพื่อโคราชวันนี้ขอนำเสนอพี่น้องนะครับเพื่อนๆว่านโยบายสำคัญเรามาต่อยอดสิ่งที่ปู่ย่าตายายให้มาครับ ลานคุณย่าวันนี้ทำไงจะสวยงามกว่าเดิมคูเมืองต้องสมบูรณ์แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและเป็นแหล่ง นันทนาการที่สำคัญของคนโคราชครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวเราหลังจากเชื่อมคูเมืองนอกจากการแล่นเรือชมเมืองแล้วนะครับทำให้เป็น เมืองที่สวยงามขณะเดียวกันสามารถทำเป็นถนนคนเดินรอบคูเมืองได้ใช้ระยะทางประมาณถึงห้ากิโลเมตรนะครับเราจะสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียววันนี้มาช่วยรองรับบุ๋งตะหลัวที่คนใช้บริการหนาแน่นเพื่อนๆลองดูนะครับคนมาใช้วันหนึ่งหลายๆพันคนนะครับก็ถือว่าสำคัญแต่วันนี้ถ้าเรามีโอกาสเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับเพิ่มสถานที่ที่เราออกกำลังกายได้จะดีไหมครับ วันนี้กลุ่มโคราชเพื่อโคราชนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอนโยบายเบื้องต้นนะครับบางส่วนแก่พี่น้องคนโคราชครับหวังว่าจะเป็นทางเลือกเพื่อมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจเมืองโคราชไปด้วยกันครับโคราชเพื่อโคราชกล้าเปลี่ยนเมืองไปด้วยกันครับขอบพระคุณครับ